โอ้โห ใบทุเรียน โห เป็นใบไหม้เยอะขนาดนี้ นี่แหละที่ทำให้ดอกร่วงผลผลิตร่วงหมด โอ้ใบไม้นี่มันร้ายจริงๆ ส่วนนูกับใบไม้ ส่วนนั่นกับใบไม้ ออปุสหยุดปัญหาใบไม้ได้จริงไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับรายการเจ๊กุ๊กเฮงฮวดลุยสวนค่ะ ตอนนี้เราพาเกษตรกรทุกท่านมาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการที่เรากำลังทำทุเรียนนอกฤดูกาลกันค่ะ และเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ มักจะมีปัญหากวนใจรบกวนในช่วงที่เรากำลังทำผลผลิต นั่นก็คือโรคอาการใบไหม้ในทุเรียนค่ะ และหลายๆคนนะคะยังถามเจ๊กุ๊กกันมาว่า เอ๊ะปัญหาสาเหตุเนี่ยจริงๆหลักๆ มันเกิดจากอะไร และมีแนวทางในการป้องกันกำจัดและรักษาอย่างไงนะคะให้ใบของเราโรงครัวของเราเนี่ยกลับมาฟื้นฟูดีเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยววันนี้เจ๊กุ๊กจะพาทุกท่านนะคะ มารู้จักกับโรคใบไหม้ในทุเรียนค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ
ก่อนชมคลิปอย่าลืม กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ช่องเจ๊กุ๊กเฮงฮวด และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ กันนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในแปลงทุเรียนนะคะ ที่กำลังวายผลผลิตอยู่นะคะ และก็เจอปัญหาใบไม้ลุกลาม เยอะมากๆค่ะ เยอะแบบโอ้โหน่าตกใจทีเดียว จะมีการวิธีในการดูแลรักษาใบที่ยังอยู่กับเรานะคะ ให้มีคุณภาพดีและก็ป้องกันใบไม้อย่าให้เกิดอาการใบไม้กัน เราต้องทำยังไงเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ และเชื้อรานะคะที่เข้าทำลายให้เกิดอาการใบไหม้นั่นก็คือเชื้อราโพมุกซีดค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะเจ๊กุ๊กจะพาทุกท่านเข้ามารู้จักและมาดูอาการใบไม้กันเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ต้นทุเรียนตอนนี้นะคะซึ่งลักษณะใบไม้นะคะ ที่เราพบเห็นนั่นก็คือ เขาจะมีอาการนะคะเป็นข้อใบไม้ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แล้วก็เริ่มกินเข้ามา มากขึ้นจนถึงกึ่งกลางใบนะคะ เมื่อใบชุดนี้นะคะ เสื่อมสภาพลงนะคะ ก็จะหลุดร่วงในที่สุด แล้วด้วยที่ตอนนี้นะคะ มีอาการใบไม้ลุกลามค่อนข้างเยอะ ดังนั้นนะคะ เมื่อโรงครัวของเราคือใบทุเรียนหลุดร่วงไปมากนะคะทำให้ผลผลิตที่เรากำลังไว้ผลผลิตอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะทำให้การเจริญเติบโตของผลผลิตนะคะ ในเรื่องของการขยายทรงก็จะทำได้ยากขึ้น ดังนั้นผลผลิตของเราจึงไม่มีคุณภาพเท่าที่ควรค่ะ และสำหรับนะคะเกษตรกรหลายท่านที่มีปัญหาใบไม้นะคะลุกลามมากๆ วันนี้เจ๊กุ๊กมีสินค้าตัวหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยตอบโจทย์ให้เกษตรกรนั่นก็คือออปุสค่ะ ยาออปุสนะคะเป็นยาที่ออกฤทธิ์ดูดซึมนะคะ เห็นผลไวคุมโรคได้นานนะคะ เกษตรกรสามารถใช้ในช่วงที่กำลังวายดอกวายผลผลิตอ่อนๆ ซึ่งตัวนี้เป็นยาที่ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ และสำหรับอัตราการใช้นะคะออปุตเราแนะนำให้ใช้แค่เพียง100ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรผลซ้ำ5-7 วันค่ะและสำหรับเกษตรกรนะคะที่กำลังจัดการป้องกันปัญหาใบไม้นะคะยังมีสินค้าอีกหนึ่งตัวค่ะที่เจ๊กุ๊กอยากให้ใช้รวมกันนั่นก็คือคิวซิลิเกตนะคะใช้ควบคู่กับออปุตนะคะคิวซิลิเกตนะคะอัตราการใช้อยู่ที่200ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการปกป้องใบไม้แม่เกิดอาการใบไม้ลุกลามและยังช่วยทำให้ใบมีความหนาขึ้นนะคะทำให้ใบสมบูรณ์เขียวเข้มขึ้นนั่นเองค่ะต้นไม้ก็เหมือนกับคนเรานี้แหละค่ะเมื่อใดที่เราป่วยเราก็ทานยาถ้าได้เสริมวิตามินเข้าไปร่างกายคนเราก็จะฟื้นตัวกลับมาแข็งแรงได้เร็วขึ้นวันนี้นะคะหลายๆท่านที่เจอปัญหาอาการใบไหม้ในทุเรียนเราก็ใช้ยาออปุตในการรักษาและเติมคิวซิลิเกตเข้าไปเปรียบเสมือนนะคะเราได้เติมวิตามินให้กับต้นทุเรียนทำให้ต้นทุเรียนของเรามีความสดชื่นมีความแข็งแรงได้เร็วนั่นเองค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเจ๊กุ๊กก็พาทุกท่านมารู้จักกับสาเหตุการเกิดปัญหาใบไม้การป้องกันกำจัดโรคใบไม้กันไปแล้วค่ะและหวังว่าทุกท่านนะคะจะได้รับประโยชน์จากการฟังคลิปดีๆของเจ๊กุ๊กเฮงฮวดค่ะและโอกาสหน้านะคะเจ๊กุ๊กจะพาทุกท่านนะคะไปเรียนรู้เทคนิคในการทำสวนทุเรียนอะไรกันอีกฝากติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เจ๊กุ๊กเฮงฮวดขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ